สวัสดีครับ อยู่กับน้องใหม่แฟมิลี่ครับผม นี่มาหาพ่อพลายเบิร์ดครับกำลังกินหญ้าอยู่ ไม่ได้มาอาทิตย์กว่าแล้วครับ ประมาณ หนึ่งอาทิตย์กว่าๆครับ ไม่ได้มา พ่อพลายอ้วนขึ้นเยอะนะครับ อ้วนขึ้นมากแล้ว ตอนนี้กำลังบำรุงนะครับ จะให้ผสมพันธุ์นะครับ ก็เลยบำรุงให้แบบ เป็นสัตว์ขึ้นนะครับ ให้แข็งแรงขึ้น จะบำรุงผสมพันธุ์นะครับผม ใกล้ที่จะผสมพันธุ์มีหนึ่งเชือกที่จะผสมพันธุ์อีกแล้วนะครับ ของ แฟนของพลายเบิร์ดพลายเบิร์ดก็จะผสมพันธุ์รอบต่อไปอีกแล้วนะครับผม หลังจากที่ ไม่ได้ผสมพันธุ์มานานครับผม งานี่ก็ ขึ้นแบบนี้คือขึ้นแบบ ออกกว้างนะครับเขาเรียกงาออกกว้างแล้วก็ขึ้นเหมือนแมมมอส ก็ที่เคยศึกษามาก็ยังไม่เห็นช้าง เชือกไหนที่ออกแบบนี้นะครับ ส่วนมากก็จะออก ข้างๆบิดออกไปอันนี้คือ ลงมานิดเดียวก็งอนขึ้นเลยครับผม เจ้าของไม่อยู่นะครับพ่อควานน้าไก่ไม่อยู่ครับ ลงไปข้างล่างครับผม ก็เลยรอเขาก่อนรอเจ้าของช้าง รอพ่อควานก่อนครับผม ความสูงก็โอเคครับ ส่วนสูงงาก็ใหญ่ พลายเบิร์ดก็อายุ 39 ปีนะครับผม 39 ปี เป็นช้างของสวนนงนุชเลยนะครับผม น้องใหม่ก็เป็นลูกของพ่อพลายนะครับ แล้วก็ น้องชายของเจ้านาโนก็เป็นลูกของพ่อพลายเบิร์ดเหมือนกันนะครับผม อาจจะมืดบ้างนะครับผม เพราะว่าผมไม่กล้าถ่ายข้างหน้านะครับ เพราะว่า ควานไม่อยู่นะครับ ก็เลยไม่กล้าถ่าย อาจจะมืดบ้างนะครับผม เราให้ดูความสง่างามนะครับ ดูจมูกโด่งมากนะครับ จมูกโด่ง หางยาว ขายาว ดูหูนะครับ หูออกเผือกๆนะครับ หูจะเป็นเผือกนะครับผม ภาพอาจจะสั่นบ้างนะครับ เพราะว่าไม่มีไม้กันสั่นนะครับ อ้วนแล้วนะครับ หางนี่สวยมากครับ ยาวสวย ขาหน้าก็สูง ช้างเชือกนี้ถือว่าเป็นลักษณะที่หล่อนะครับ หล่อแล้วก็ลูกเยอะ เป็นพ่อของเจ้าเพิ่มพูนนะครับ ลูกชายของแม่คูณทรัพย์ หรือ น้องชายของเจ้านาโนนะครับ เป็นพ่อของเพิ่มพูนโอ้เพิ่มพูนครับผมพลายเพิ่มพูนกับแม่ทองคูณกับ พลายเบิร์ดนะครับผม คือเราถ่ายใกล้ๆข้างหน้าไม่ได้นะครับ เจ้าของไม่อยู่นะครับ ควานไม่อยู่ ก็เลยถ่ายข้างๆให้ดูนะครับผม นี่ครับ ความหล่อความสง่างาม ความ เท่ครับผม ถ้าได้แห่งานก็นี่งานนี้นั่งได้สองข้างเลยนะครับ นั่งได้สองคนนะครับ เวลานั่งงาโชว์นะครับ นั่งได้ทั้งสองคนนะครับผม เมื่อก่อนพลายเบิร์ดก็จะยกแขกในสวนนะครับ ให้นักท่องเที่ยวนั่ง งาถ่ายรูปถ่ายอะไรนะครับ ก็ช้างเชือกนี้ก็ถือว่านิสัยดีนะครับ เวลาตกมันตกอะไรก็ ควานก็เอาได้ครับ ผมเข้าได้ตลอด ถือว่าเป็นช้างที่มีลักษณะดีครับผม จมูกโด่ง งาสวย หูสวยครับผม หัวตั้ง หัวเชิด หางยาวพอดี ลักษณะก็เป็น ไปตามแบบช้างโบราณเลยนะครับผม ก็ถือว่างาสวยมากครับผม เป็นงาที่แปลกแล้วก็ เป็นพ่อพันธุ์ที่มีลูกเยอะที่สุดครับผม ทับปุ๊บปั๊บได้ลูก ทับปุ๊บปั๊บได้ลูกเลยครับ นี่ก็เป็นพ่อพลายสุดหล่ออีกหนึ่งเชือก ที่อยากให้ทุกท่านดูครับผม ความหล่อ ลมอาจจะแรงบ้างนะครับ เพราะว่า ฝนจะตกนะครับผม มาค่ำด้วยครับวันนี้ กินหญ้าสวยครับ เพราะว่าพ่อควานไปตัดหญ้ามาสวย ถ่ายข้างหน้าไม่ได้นะครับ เพราะว่าควานไม่อยู่เดี๋ยวกระโดดใส่นะครับผม เอากินโค้กนะครับกินสไปร์ พ่อพลายกินสไปร์ <laughs> โอ้ กินสไปร์เป็นน้ำวันนี้โอ้ยหูจังสี่ซื้อมาฝากก็ดีแล้ว บ่ฮู้ว่ากินเป็น กินสไปร์นะครับพ่อควาน พลายเบิร์ดให้พ่อเบิร์ดกินสไปร์นะครับโอ้เดี๋ยววันหลังจะซื้อสไปร์มาฝากนะครับผม ซื้อสไปร์ซื้อโค้กมาฝาก อ้วนขึ้นดิ นาไกอ้วนขึ้นแห้งดินี่
กำลังอัดยา
เนาะอ้วนขึ้น
มาอีกอ่ะ
อ้วนได้นี่อ้วนขึ้นได้นี่ผมว่า ได้พ่อการอาทิตย์กว่านี่อ้วนขึ้นแห้ง
ร่างอัดยา
ฮะ
กำลังอัดยามั้ง
แล้วจะได้ไอ้ คือบ่ให้หมอหนึ่งฉีดยามาลุง
ยากับนี่ไปฉีด
เอา
ยาเต็มห้อง
ให้กินยาดีๆเนาะ
ฉีดระยานมันย้อย เสียเวลา
ผมสิให้หมอฉีดให้อยู่ให้ฉีดอีไหมให้
ฉีดมันกับนั่นหมดแล้วหมดแล้วหมดแล้วไม่ต้อง
อยากกินโค้ก
เรียน
กินคือน้องไม้เลยน้องไม้ก็กิน
เฮ้ย มันฉีดยาเพชรหนังกับมัน
หญ้าบ่ยังงามเลยนั่น
มันกินหมดแล้วนี่
บ่
เพิ่งเอามาให้อีกเลยน่ะ
ไอ้
แล้วมันก็กินหมดเลย
มื้ออื่น บ่บ่นั่นล้างสารไหมงามให้นาไก่
มึงไปกินนะ
บ่มื้อฮื้อก็ได้เดี๋ยวมื้อฮื้อไปตัด โอ้แสดงว่าเขาสิใกล้ทับอีกแล้วตัวนาไก่นั่น เพราะว่าอวัยวะเพศเขาเริ่มที่จะออกเงาๆแล้วนะครับเพราะว่า ใกล้ที่จะผสมพันธุ์อีกแล้วนะครับผม เราจะสังเกตดูได้ครับผมถ้าแข็งแรงแล้วเขาก็จะ อวัยวะเพศเขาก็จะเงาๆนิดนึงนะครับ ถึงเวลาเตรียมพร้อมที่จะผสมพันธุ์ กำลังเหลี่ยมนี่ก็นี่แหละเขาไอ ถึงเวลาที่สิทับแล้วล่ะ แสดงว่าสิทับอีกแล้วล่ะ เพราะว่าก็นั่นแหละเด้
แปลกแต่ว่ามันอัดยาแล้วทำไมมันกินมันไม่เริ่มไม่ขึ้นสวงมัน
ตรงไหน
ท้องมัน สวงมันมาเต็ม โอ้ยกิน ก็ให้มันหลายขึ้นนะ
ขี่กะละเอียดอยู่เด้ล่ะ
เออดีมันก็ดีอยู่
เออ บ่แม่นว่าขี่บ่ดีล่ะ ขี่กะละเอียดซุอย่างอยู่เด้ล่ะ ขี่กะละเอียดยิบเลยพุ่น ก็แข้วก็หายหมดแล้วก็สิเริ่มขึ้นสวงตัวบัดนี้ อย่าลืม Subscribe ให้น้องใหม่ด้วยนะครับ สวัสดีครับผม